เราอย่าทำอะไรให้เด็กมันเห็น
ครับ
เพราะเด็กสมัยเนี้ยมันเห็นอะไรมันจำเด็กข้างบ้านผมเด็กผู้ชายอายุ6
อ๋อ
ขวบ น้าสาวเลิกกับผัวก็มานอนบ้านมันตอนประมาณ4 ทุ่มได้ผ่านห้องน้าสาวได้ยินเสียงน้าสาวมาร้องเงี้ยอ้าว โอ้ยอ๋ออยากได้ผู้ชาย หลานมันก็ แง้มประตูเข้าไปน้ามันนอนแก้ผ้าหมดเลยน้าสาวแล้วลูบตัวเองอ่ะอ๋อ อยากได้ผู้ชายอ๋อเด็กว่าเอ๊ะหลานมันเห็นน้ามันนึกว่าน้าไม่สบายก็ไม่สนใจ
เออ
วันที่สองเอาอีกแล้วน้ามันก็นอนลูบตัวเองอ่ะอ๋อ อยากได้ผู้ชายพอวันที่สามน้ามันเงียบมันก็ไปแอบดูน้ามันแก้ผ้านอนอยู่กับผู้ชายเลย
โอ้ยของจริง
ไอ้นี่ก็วิ่งขึ้นข้างบนเลยเด็กคนนี้แก้ผ้าหมดแล้วลูบตัวเองอ๋ออยากได้รถบังคับอ๋อ อ๋ออยากได้รถบังคับ
เอาทำไมมันทำอย่างนั้นอ่ะ
ไม่รู้มันเห็นหน้ามันลูบแล้วได้ผู้ชายจริงๆมันก็ลูบเอารถบังคับลูบจนกระเจียวแดงเลยไม่ได้
อยากได้มั่ง
ตัวแดง
โอ้ย
อ่ะอยากได้
อ๋อพอรูปแล้วได้เลยเหรอ